สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วง 1-15 พฤษภาคมดวงชะตาการงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไร ผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอดท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย 1-15 ดวงชะตาจริงๆแล้วเนี่ยราหูยังคุมดวงชะตาอยู่ดาวพฤหัสบดีก็ยังให้คุณอยู่นั้นแล้ววิถีความเป็นไปของชาวลัคนาราศีพฤษภจะเกิดสิ่งที่ดีมีเรื่องให้คิดเรื่องงานมีเรื่องให้แต่งกับงานมีเรื่องให้โฟกัสไปกับเป้าหมายบางอย่างที่จะก่อกิจกรรมต่างๆนะครับนะถ้าเป็นอยู่ในวัยเรียนการจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับครูบาอาจารย์เป็นอย่างดีนะครับถ้าเป็นวัยทำงานนะครับจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือทางการงานมีโอกาสเกิดจ็อบใหม่งานใหม่ถ้าวางแผนทำอะไรต่างๆก่อสร้างริเริ่มเกิดสิ่งที่ดี มาเจาะลึกกันในช่วง 1-15 มกราคมนะครับ ดวงชะตาบอกว่าคุณนั้นจะมีความเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งๆบ้างนะครับแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยจะมีเรื่องให้คุณเนี่ย เดินทางไกลนะครับไม่อยู่ติดที่ไม่อยู่ติดถิ่นหรือถ้าไม่ได้เดินทางไกลก็จะมีเหตุการณ์ให้จรลีออกจากบ้านออกจากที่พักอาศัยบ่อยขึ้นนะครับดาวยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น นะครับคุณจะทำอะไรรวดเร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็คุณจะมีโอกาสได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับได้กราบไหว้พระสงฆ์หรือเจอพระสงฆ์ผู้มีญาณนะครับเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้ากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงนี้เกิดสิ่งที่ดีเป็นมงคลมาสู่ ดวงชะตา นะครับดาวยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับท่านใดที่มีลูกแล้วนะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเอาคือมันไทยหลายเพศหลายวัยถ้าอยากดูดวงเจาะลึกก็ add ไลน์หรือดูดวงกับลูกศิษย์ก็ add ไลน์ไปตามด้านบนนี้ นะครับเพียง299 บาทนะครับนะหรือว่า add ถ้าอยากดูกับผมก็ทักไลน์มาถามค่าครูนะครับ นะแต่ว่าเราดูกันดาวจรดาวที่โคจร รอบท้องฟ้า ขณะปัจจุบันนะครับ นะในช่วงนี้จะได้ไปสถานที่เก่าๆที่เคยได้ไปนะครับหรือว่าคุณอาจจะได้ไปวัด ไปทำบุญสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับควรทำกิจกรรมมงคล ในช่วงเดือนมกราคม 1-15 นี้ ดาวยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่าในด้านของ เจาะลึกกันในเรื่องของเงิน ชาวลัคนาราศีพฤษภดาวการเงินโคจรเข้าสู่เรือนคู่สมพลเข้าสู่จุดสุภาร่วมกับดาวราภะ ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงินมีผู้ใหญ่ให้เงิน หรือว่าได้เงินจากสถาบันทางการเงินท่านใดที่มีเงินจากต่างประเทศ หรือมีรายได้จากต่างประเทศและได้เกี่ยวกับการศึกษารายได้เกี่ยวกับทางไกลนะครับมีโอกาสมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับการเงินการทองคุณมีโอกาสขยับตัวไปในทางที่ดีในช่วง 1-15 มกราคม การเงินการทองชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องขยับตัวดีนะครับฟังผมชัดๆนะ นะครับนะก็คือในเรื่องของ income ยังมีเงินคล่องเงินเข้านะครับมีโอกาสได้เงินง่ายๆได้เงินบางอย่างมาง่ายๆอาจจะถูกหวยหรือมีคนเอามาให้หรือมีโชคบางอย่างทางการเงินเกิดขึ้น นะครับ เจาะลึกกันในเรื่องของการเงินไปแล้วนะครับการเงินต้องไปในทางที่ดี รอคอยเงินจากสถาบันทางการเงินอนุมัติทางการเงินได้นะครับรอลาภฟุกทางการเงินก็ช่วงนี้เหมาะที่จะเสี่ยงนะครับ โชคลาภถ้าจะเสี่ยงนั้นให้เสี่ยงเลขรายได้ที่เคยได้นะครับรายได้ที่เคยได้เป็นประจำนะครับเช่นเดือนนี้เคยได้รายได้เท่าไหร่เช่น 15,000 ก็ซื้อ 1500 5015 อะไรอย่างเงี้ย หรือ ถ้าเป็นวัยเรียนอยู่เคยได้วันละ50อย่างเงี้ยก็ไปซื้อ50อย่างเงี้ยอาจจะเป็นลักษณะนั้นนั่นคือ เสี่ยงโชคเกี่ยวกับเงินแล้วก็เสี่ยงโชคเกี่ยวกับ เลขที่ตั้งวัดที่อยู่ใกล้บ้านที่สุดนะครับเลขผู้ใหญ่ผู้ชายก็คืออยู่ในนี้ไม่ต้องไปเอาหวยที่ไหนนะให้หาหวยในกลุ่มที่ผมบอกไปถ้าเล่นนะแต่ว่าไม่แนะนำให้เสี่ยงมากนะครับ นะเพราะว่าผมไม่สนับสนุนให้คนเล่นการพนันทีนี้เนี่ยในดวงชะตาในด้านของการเงินไปแล้วในด้านของการงานชาวลัคนาราศีพฤษภมีดาวราหูทับดวงชะตาดังบทความบอกว่าอสุรินมาดแม้นกุมลักเมษพฤษภตามจักเลือดแล้วมีโอกาสขยายงานมีงานมากขึ้นมีงานคู่ขนานมีเครดิตทางการงานทำกิจกรรมใดๆทางการงานมีความสำเร็จเป็นอย่างดีโดยเฉพาะท่านใดที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัวให้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนเป็นช่วงที่จะเข้าตาผู้ใหญ่ถ้าเจ้านายไม่ดีก็จะมีผู้ใหญ่อื่นที่ดีเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมส่งเคราะห์ดวงชะตา ในด้านของการงานแล้วไปแล้วความรักไปแล้วนะครับการเงินไปแล้วต่อมาเป็นในเรื่องของคู่ครองชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น นะครับ ดาวทายหลายๆอย่าง ผมจะทายเหตุการณ์บอกว่า 1 มีโอกาสมีคนมีขั้นมีตำแหน่งมีคนหน้าที่การงานที่ดีเข้ามาข้องเกี่ยวกับดวงชะตาคุณ หรือมันยังทายอย่างหนึ่งว่ามีคนที่เอาแต่ใจนะครับมีคนแปลกๆนิสัยแปลกๆนะครับเข้ามาหาคุณมีคนแบบนี้ในโลกด้วยเหรออะไรอย่างนั้นเลยถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้นะครับนะมีคนนิสัยแปลกๆพฤติกรรมแปลกๆลึกลับซับซ้อน นะครับเข้ามานะครับเป็นคนลับๆล่อๆนะต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับ มีใครบางคนเข้ามาเจอคุณทางโลกออนไลน์ก็ได้นะครับนะสำหรับคนโสด หรือคนที่โสดหรือไม่โสดก็ตามมีโอกาสที่จะเจอรักลับๆมีรักสัมพันธ์แบบลับๆมีเหตุการณ์ให้ได้คุยกับใครบางคนซึ่งเขาก็ถูกใจคุณคุณก็ถูกใจเขาหรือมีเหตุการณ์ให้มันเกิดรักลับๆเกิดขึ้นในดวงชะตารักที่เปิดเผยไม่ได้รักที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นรักที่ปกปิดอำพราง นะครับเกิดขึ้นในดวงชะตานะครับ มันยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะแข็งข้อ จะมีคนรักนั้นแข็งข้อเอาแต่ใจไม่ยอมคุณมีเรื่องให้เขาแข็งข้อใส่คุณคุณก็แข็งข้อใส่เขาหรือเขาแข็งข้อใส่คุณมีอะไรให้ยอมในช่วงนี้ไม่ฉะนั้นทะเลาะเบาะแว้งหรือคนรักเจ็บป่วยมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับสุขภาพลองพาเขาไปตรวจเช็คหรือดูแลกันให้ดีกันแล้วกันนะครับท่านใดที่มีคู่เนี่ยท่านใดที่ทำงานกับคู่คู่จะสนับสนุนสงเคราะห์ช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับมีการได้รับความสนับสนุนช่วยเหลือบางอย่างจากคู่ครองท่านใดที่มีคู่ค้าขายคู่ธุรกิจ นะครับนะถ้ามี connection มีเครือข่ายมีคู่ธุรกิจในช่วงนี้เขาจะพร้อมอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเป็นอย่างดีให้เขาจะช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีกันแล้วกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยให้คุณระวังการถูกโกงได้ตลอดนะในปีนี้ คุณทงการถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับการ ให้เครดิตใครบางทีเขาอาจจะ ไม่มีให้คุณหรือแม้กระทั่งมันอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่า ราหูเนี่ยนะครับที่ทับลักษณ์เนี่ยนะครับอาจจะมีต่างชาติต่างภาษาพ่อไม้ นะครับ หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาข้องเกี่ยวกับดวงชะตาคุณ แบบนั้นก็ได้นะครับ ในดวงชะตายังเอื้อให้ในดวงชะตาท่านใดที่เกิดลัคนาราศีพฤษภที่มีบุตรบริวารก็ต้องระวังบุตรบริวารเจ็บป่วยหรือบุตรบริวาร ไม่เชื่อฟังมีเรื่องให้ใจเอาใจเอาอารมณ์ทางจิตไปผูกติดกับบุตรบริวารเป็นพิเศษคุณอาจจะมีเหตุการณ์ให้คุณ จะเป็นลักษณะของ ช่วงนี้เนี่ยเอาง่ายๆคืออย่าไปใช้พระเดชให้ใช้พระคุณให้มากบุตรบริวารจะนำความเจริญนำความสุขมาให้นะครับมีเรื่องให้ได้ความสุขจากบุตรบริวารแล้วก็ คุณอาจจะได้ย้ายที่อยู่ชั่วคราวหรือซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับได้ย้ายที่หลับที่นอนชั่วคราวนะครับได้เปลี่ยนสถานที่หลับที่นอนนะครับนี่คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภ ที่รอการจัดการอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบ้านรถที่อยู่อาศัยหรือรอการทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับรถกับบ้านกับร้านกับสำนักงานหลังวันที่ 14 มกราคมมีความสำเร็จเป็นอย่างดีต้องระวังญาติพี่น้องคนในครอบครัวเจ็บป่วยด้วยนะครับโดยเฉพาะ ผู้ใหญ่ฝั่งหญิงหรือผู้ใหญ่เพศหญิงหรือผู้ใหญ่ฝั่งผู้หญิงก็ได้นะครับ นะในดวงชะตาเป็นลักษณะนั้นนะครับเหมาะที่จะจรลี ดวงเหมาะที่จะจรลี ไประยะสั้นๆก็ได้หรือว่าถ้านอนอยู่ที่บ้านอยู่ก็ ขับรถขับลาออกไปนะครับ น่าจะดีมันบางทีมันจะเบื่อเบื่อเซ็งๆง่ายช่วง 1-15 พฤษภาคมฉะนั้นการเงินไปในทางที่ดีแน่นอนเกิดมีการเกิดลาภผลเกิดโชคทางการเงินวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ